ค่ะ โอเคนะคะ เราก็จะมาต่อจาก อี พี หนึ่งนะคะ อันนี้คือ อี พี สอง เนาะ เอ่อ จากเมื่อกี้ที่เราพูดถึง สาเหตุของสงครามครูเสดในครั้งที่หนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นนครเยรูซาเล็มในปัจจุบันนะคะ เราจะจะเห็นได้ว่า มันจะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะศูนย์กลางของศาสนาอิสลามไปแล้วนะคะ จากแต่ก่อนเนี่ยเคย เคยเคยรบชนะกันไปผัดกันแพ้ผัดกันชนะ เคยตกเป็นเมืองของอิสลามบ้าง เคยตกเป็นเมืองของคริสต์บ้างนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ เยรูซาเล็มก็เป็นเมืองหลวงของประเทศอิสราเอลนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งที่ค่อนข้างจะเป็นมุสลิม ซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่ามีพวกมัสยิด มีพวกสุเหร่าเนี่ยกระจายตัวอยู่ในเยรูซาเล็มค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูเส้นทาง เส้นทางที่ เป็นแผนที่การเดินทางจาก ยุโรปก็คือพวก เขาเรียกว่าพวกนักรบครูเสดนะคะ นักรบครูเสดก็จะเดินทางจากทางยุโรปนะคะ นักรบครูเสดก็จะประกอบด้วยคนที่นับถือศาสนาคริสต์เนาะอย่างที่บอกไปนะคะ เดินทางนะคะ โดยมีจุดเริ่มต้นจากยุโรปเดินทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลายเส้นทางนะคะ ผ่านหลากหลายเส้นทาง โดยเส้นทางนี้นะคะ ก็จะผ่านกรุงคอนสแตนติโนเปิลก็คือตรงนี้นะคะ ที่เป็น ประเทศตุรกีในปัจจุบัน นะคะ แล้วก็เข้าสู่ตะวันออกกลางมาจนถึงเยรูซาเล็ม นะคะ เส้นทางนี้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ลัดเลาะมาเรื่อยๆ ใกล้ๆกันนะคะ นี่ หรือแม้กระทั่งเส้นนี้ค่ะ แล้วก็เข้ามาสู่ แหลมอิตาลี หรือว่าคาบสมุทรอิตาลี เข้ามายังกรุงโรม แล้วก็ ออกไป ยังแถบประเทศกรีซนะคะ ตรงนี้นะคะ เริ่มต้นที่พวกมิสลีนะคะ ประเทศสเปน ประเทศโปรตุเกส ก็เดินทางอาจจะเดินทางทางทะเลเดินทางมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเอ่ยผ่าน แหลมอิตาลี แล้วก็ ใกล้ๆกันกับประเทศอียิปต์นะคะ ผ่านทะเลเมดิเตอร์เรเนียน แล้วก็เข้ามาอย่างเยรูซาเล็มเพื่อมาทำสงครามครูเสดนั่นเอง นะคะ อันเมื่อกี้คือสาเหตุของสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งเนาะ ต่อไปนะคะ สงครามครูเสดยังไม่ได้จบนะคะ พอเอ่อสงครามมันเริ่มขึ้นนะคะ คราวนี้มีพวกพวกหนึ่งที่มีชื่อว่าพวกเติร์กหรือว่าพวกเซลจุกนะคะ พวกนี้เนี่ยจะเป็นบรรพบุรุษของชาชนชาติตุรกีชนชาติเติร์กเมนิสถาน จะเป็นลักษณะของ เอ่อครึ่งเอเชียครึ่งยุโรปนะคะ เป็นแขกขาวพูดง่ายๆนะคะ เป็นชาวมุสลิมหรือคนที่นับถือศาสนาอิสลาม คราวนี้พวกเติร์กหรือพวกเซลจุกเนี่ยเข้ามามีอำนาจนะคะ และสามารถรบชนะจักรวรรดิไบแซนไทน์ ไบแซนไทน์เนี่ยมีเมืองหลวงก็คือกรุงคอนสแตนติโนเปิลที่เอาให้ดูเมื่อกี้ คอนสแตนติโนเปิล หรือว่าอีกอันนึงก็คือโรมันตะวันออก จำได้ไหมคะ ตอนที่เราเรียนเรื่อง อารยธรรมโรมัน คุณครูเคยบอกว่าโรมันมีสองเมืองหลวง คือเมืองหลวงแรกกรุงโรม เมืองหลวงที่สองก็คือคอนสแตนติโนเปิลนะคะ เพราะว่าตอนนั้นพวกโรมันเนี่ยถูกพวกกอตนะคะ เผ่ากอตเนี่ยโจมตี จนจะทำให้โรมันเนี่ย จักรวรรดิโรมันล่มสลาย จะทำให้จักรวรรดิโรมันล่มสลาย จักรพรรดิคอนสแตนตินก็เลยมาตั้งเมืองอีกเมืองหนึ่งนะคะ อยู่ตรงแถบแถบ ยุโรป ฝั่งตะวันออก จนจะถึงฝั่งเอเชียอยู่แล้วนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าคอนสแตนติโนเปิล แล้วก็สถาปนาศาสนาคริสต์เป็นศาสนาประจำจักรวรรดิที่จักรวรรดิไบแซนไทน์นะคะ คราวนี้ตรงนี้ก็เลยทำให้มีคนเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์เยอะแยะเยอะแยะมากมายอยู่ที่คอนสแตนติโนเปิลนะคะ จักรวรรดิไบแซนไทน์ถูกพวกเซลจุก นะคะ ถูกพวกเซลจุกที่เป็นมุสลิมเนี่ย มาตีมาเข้ามามีอำนาจต้องการที่จะยึดจักรวรรดิไบแซนไทน์ไปเป็นของตัวเอง คราวนี้จักรวรรดิไบแซนไทน์ก็เห็นท่าไม่ค่อยดีก็เลยขอความช่วยเหลือนะคะจากคริสตจักร ว่าให้คริสตจักรเนี่ยมาช่วยรบหน่อยมาทำการรบช่วยหน่อยไม่เช่นนั้นนะคะจะทำให้ จักรวรรดิไบแซนไทน์เนี่ยล่มสลายแล้วก็กลายไปเป็นของพวกเซลจุกพวกเติร์กในที่สุดนะคะ ต่อไปพอ พอไบแซนไทน์ใช่ไหมคะขอความช่วยเหลือไปยังคริสตจักรคริสตจักรก็เลยนำโดยพระสันตะปาปาที่เป็นประมุขของศาสนาคริสต์เนี่ยนะคะพระสันตะปาปาปลุกระดมชาวคริสต์ในดินแดนต่างๆทั่วยุโรปเลยที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะโดยเฉพาะในประเทศฝรั่งเศสประเทศอังกฤษประเทศอิตาลีนะคะและอิตาลีเนี่ย แล้วก็ใน คนในจักรวรรดิ ไบแซนไทน์เองนะคะก็มีการปลุกระดม คนเนี่ย โดยอ้างเหตุผลว่าเป็นเจตนารมณ์ของพระเจ้าที่เราเนี่ยจะต้องไปทำการรบช่วยกันกับ ไปทำการรบช่วยชาวคริสต์ด้วยกันนะอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อแบบว่าเป็นสงครามแห่งศาสนาอยากให้ชาวคริสต์ทุกคนเนี่ยไปทำการรบช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันไปทำการรบนะคะใครตายในสงครามจะได้ไปอยู่ในดินแดนของพระเจ้าทำให้ชาวคริสต์เนี่ยพร้อมที่จะทำสงครามในครั้งนี้ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เกิดสงครามครูเสดในครั้ง ที่หนึ่งแล้วก็ครั้งต่อๆมา เรามาดูสภาพการรบในสงครามครูเสดนะคะจะแบ่งออกเป็นสองช่วง นะคะก็คือสงครามครูเสดครั้งแรกนะคะครั้งแรกแล้วก็ตั้งแต่ครั้งที่สองเป็นต้นไปนะคะเรามาดูสงครามครูเสดเกิดขึ้นทั้งหมดเก้าครั้งด้วยกันแต่ที่เอาสำคัญสำคัญเลยเนาะคือสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นตอนไหนปีคศหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์เก้าหกถึงหนึ่งศูนย์เก้า เก้า ระยะเวลาในการทำสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่งก็คือประมาณสามปีด้วยกัน นะคะทำสงครามครูเสดสามปีครั้งแรก ครั้งแรกเป็นยังไง ครั้งแรกเขาบอกว่า เป็นเพียงครั้งเดียวแล้วก็ครั้งแรกเลย เป็นเพียงสงคราม เป็นสงครามครั้งเดียวที่ชาวคริสต์นะคะ ทำการรบเพื่อศาสนา แบบว่าเกิดจากความศรัทธาอย่างแท้จริงว่าเออเราอยากรบ เราอยากไปรบนะคะ ช่วยบ้านเมืองแม้กระทั่งผู้หญิงหรือเด็กหรือคนชราก็ไปทำการรบช่วยกันนะคะ เพราะว่าเขามีความศรัทธาในศาสนาไม่อยากให้ บ้านเมืองหรือว่าพื้นที่ต่างๆตกไปเป็นของพวก อีกคนละศาสนาอีกต่อไป ก็เลยทำการรบช่วยกัน จนสุดท้ายนะคะ สามารถ ยึดนะคะ หรือทวงคืน ทวงคืนเยรูซาเล็มกลับมาเป็นของตัวเองได้ คราวนี้ชาวคริสต์นะคะ ต้องการที่จะไปแสวงบุญอยู่ที่เยรูซาเล็มก็สามารถทำได้อย่างสบายใจไม่ต้องกลัวว่าจะถูกทำร้ายจากพวก มุสลิมหรือเปล่าหรือถูกกีดกันไม่ให้เข้าไปเมืองนี้อีกหรือเปล่านะคะ เยรูซาเล็มก็เลยเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยอีกครั้งหนึ่งสำหรับชาวคริสต์ นะคะ พอปลอดภัยได้อีกไม่นานนะคะ สงครามครูเสดสิ้นสุดลง เมื่อปีครั้งที่หนึ่งเมื่อปีหนึ่งศูนย์เก้าเก้ายังอีกไม่นานเกิดสงครามครูเสดในครั้งต่อมานะคะ ซึ่งสงครามครูเสดคุณครูจะพูดถึงภาพรวมของครั้งที่สองถึงครั้งที่เก้าก็คือครั้งที่สองเป็นต้นมา สองถึงเก้าเป็นต้นมา จน สงครามสิ้นสุดลงเนี่ย ชาวยุโรปนะคะ แต่ก่อนเห็นไหมอย่างครั้งที่หนึ่งบอกว่ารบเพื่อศาสนา แต่ว่าตั้งแต่ครั้งที่สองเป็นต้นมาชาวยุโรปนะคะ ไม่ได้ทำการรบเพื่อศาสนาอีกแล้วนะคะ แต่เป็นการรบ เพื่อ ผลประโยชน์ทางด้านการเมือง ผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ การค้า แล้วก็ผลประโยชน์ในด้านความมั่งคั่งของชาติเท่านั้น นะคะ มีพื้นที่มีดินแดนที่กว้างใหญ่ก็ได้เปรียบในด้าน ทางการมงการเมืองด้านการ อะไรก็ว่าไป พอได้มีผลประโยชน์ดินแดนใหญ่ เศรษฐกิจก็จะสามารถติดต่อค้าขายกับดินแดนต่างๆได้ง่ายขึ้น นะคะทำให้ประเทศชาติเป็นไงเกิดความมั่งคั่งมั่งมีนะคะ เพราะฉะนั้น ตั้งแต่ครั้งที่สองเป็นต้นมาไม่ได้รบเพื่อศาสนาไม่ได้อยากช่วยศาสนาอีกต่อไป แต่รบเพื่อผลประโยชน์ล้วนๆนะคะ มากไปกว่านั้นนะคะ ชาวคริสต์ยังสู้ รบแล้วก็ปล้นสะดมจากชาวคริสต์ด้วยกันเองด้วย ไม่ได้ว่า ไม่ได้แยกแยะแล้วว่าตอนนี้เธอเป็นคนคริสต์หรือเป็นคนมุสลิมนะคะ คนคริสต์ด้วยกันก็จะสู้เพราะว่าต้องการ ผลประโยชน์นะคะ ต่อไปสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นผลของสงครามครูเสด อันนี้จะแบ่งเป็น สาม ด้านหลักๆเนาะ แต่ว่าที่คุณครูทำสไลด์มาครูไม่ได้แบ่งเป็นด้านนะคะ ถ้าเอาไปเติมลงในแบบฝึกหัดในเรียนก็แยกเป็นด้านๆนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ อันนี้จะอยู่ในด้านของสังคม ก็คือทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างชาวคริสต์กับชาวมุสลิมเสื่อมลงแน่นอน สงคราม ทำสงครามกันมา เกิดขึ้นสิ้นสุดลง เกิดขึ้นสิ้นสุดลงเงี้ย เกือบ สองร้อย ปีนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างชาวคริสต์กับชาวมุสลิมเนี่ยเสื่อมลงนะคะ คนคริสต์กับคนมุสลิมจนถึงปัจจุบันก็ไม่ค่อยชอบ หรือไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นะคะ ชาวคริสต์ก็คิดว่าชาวมุสลิมเนี่ยเป็นกลุ่มหัวรุนแรง เป็นพวกเคร่งศาสนา ชาวมุสลิมก็จะไม่ค่อยชอบคนคริสต์หรือคนยุโรปเท่าไหร่นะคะ ก็เนื่องมาจากเหตุการณ์เหล่านี้ด้วย ต่อไปค่ะ ข้อที่สองก็คือระบอบฟิวดัลเสื่อมลงนะคะ เนื่องจากขุนนางแล้วก็อัศวินเนี่ยต้องไป ต้องไปรบในสงคราม ทำให้กษัตริย์มีอำนาจ อันนี้นะคะจะขยายความจากเรื่องที่แล้วที่เราได้เรียนไปคือเรื่องระบอบฟิวดัล พอระบอบฟิวดัลเกิดขึ้นใช่ไหมคะ ขุนนางกับอัศวินเนี่ยที่เคยมีอำนาจมากใน manor หรือว่าในพื้นที่ของตัวเองใน manor เนาะ แต่ละ manor เนี่ยขุนนางกับอัศวินเนี่ยมีอำนาจในการดูแลชาวนาถ้าติดที่ดินใช่ไหมคะ แต่คราวนี้พอมีสงครามเกิดขึ้น ขุนนางก็ต้องไปทำการรบนะคะ ขุนนางไปทำการรบอัศวินก็ไปช่วยรบนะคะ พวกชาวนงชาวนาที่เป็นผู้ชงผู้ชายเนี่ยเขาก็จะไปทำการรบเช่นเดียวกัน เกิดการล้มตายเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะ จากสงครามครั้งนี้ ขุนนางประจำ manor บาง manor ก็ตายนะคะ เลยทำให้กษัตริย์เนี่ยจากที่เคยกระจายอำนาจใช่ไหมลูกให้กับขุนนางในการดูแลประชาชนช่วยนะคะ ก็ไม่มีใครดูแล กษัตริย์ก็เลยมีอำนาจเต็มที่ในการดูแลประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้นระบอบฟิวดัลเนี่ยมันก็ค่อยเริ่มเสื่อมลงเสื่อมลงนะคะ คนก็ไม่ค่อยอยากใช้ระบอบนี้ในการปกครองต่อไป ก็มีการเปลี่ยนการปกครองเป็นรูปแบบอื่นที่มันโอเคที่คนเห็นว่ามันโอเคกว่าระบอบนี้ ระบอบนี้ก็เลยหายไปเสื่อมลงไปนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เนาะ อันนี้เป็นด้านการเมืองนะข้อสองนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ ชาวยุโรปนะคะ มีการพัฒนาเส้นทางทางการค้าทางทะเลเพื่อมายังเอเชีย ก็คือว่า หลังจากสงครามครูเสดสิ้นสุดลงนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่มันเขาจะสลับกันแพ้สลับกันชนะไปมาค่ะ ไม่ใช่ว่าชาวคริสต์จะชนะสงครามครูเสดทั้งเก้าครั้งนะคะ ชาวคริสต์ก็มีแพ้บ้าง ชนะบ้าง ได้ดินแดนของมุสลิมมาบ้าง มุสลิม ทำสงครามก็ได้ดินแดนส่วนนั้นส่วนนี้ไปเป็นของตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สลับกันไปสลับกันมา ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาเกือบสองร้อยปี นะคะ แต่คราวนี้แถบตะวันออกกลางนะคะ แถบตะวันออกกลาง แถบเอเชียนะคะ ส่วนใหญ่ พื้นที่ตรงนั้นก็เคยเป็นของเอ่อมุสลิม แล้วก็หลังจากสิ้นสุดสงครามมุสลิมก็ได้พื้นที่ทางเอเชียค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แต่คราวนี้พอ ชาวยุโรปเนี่ยต้องการที่จะเดินทางมาติดต่อค้าขาย อาจจะยังจีนยังอินเดียอย่างเงี้ย แต่ปัญหามีตรงที่ว่า ชาวมุสลิมที่เป็นเจ้าของดินแดนแถบอาหรับแถบตะวันออกกลางเนี่ยที่เป็นเส้นทางที่จะต้องผ่านมาอย่างเอเชียเนี่ยค่ะ เขากีดกันไม่ให้ชาวคริสต์เนี่ย เดินทางผ่าน หรือชาวยุโรปเนี่ยเดินทางผ่านบ้านเมืองเขา คราวนี้ ชาวยุโรปก็เลือกไม่ได้ค่ะทำอะไรไม่ได้ ก็เลยต้องไปแสวงหาเส้นทางทางการค้าใหม่ๆ โดยที่ไม่ต้อง ผ่านเส้นทางบกที่จะผ่านประเทศเหล่านี้ นะคะ เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถ พัฒนาเส้นทางทางการค้าทางทะเล แล้วก็มาค้าขายยังเอเชียได้ นะคะ แล้วก็ทำให้ชาวยุโรปเนี่ยรู้จักบริโภคสินค้าจากฝั่งตะวันออกกลาง นะคะ ก็จะเช่นพวกอะไรบ้าง พวกผลแอปริคอตนะคะ นักเรียนรู้จักไหมแอปริคอต พวกมะกอกเงี้ยค่ะ มะกอก มะกอกที่เอาไปทำเป็นน้ำมันมะกอกที่เอาไว้บริโภค เอาไว้ทำสลัดอะไรเงี้ยค่ะ มะกอก จากแถบตะวันออกกลาง อินทผลัมอะไรเงี้ยค่ะ อินทผลัม จะเป็นผลไม้ที่ มีเฉพาะแถบแถบตะวันออกกลาง แล้วก็แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนาะแต่ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่นะคะ อันข้อสามเมื่อกี้อยู่ด้านเศรษฐกิจเนาะ ข้อสี่นะคะ ชาวยุโรปได้เปิดโลกทัศน์เกี่ยวกับวิทยาการด้านต่างๆของชาวตะวันออก นะคะ คือว่าตอนแรก วิทยาการด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ของชาวยุโรปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมากเท่าไหร่ แต่คราวนี้พอเกิดสงครามครั้งนี้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ เขาก็ได้แลกเปลี่ยนได้เห็น วิทยาการความก้าวหน้าของกันและกัน เขาก็เอากลับเอาแนวคิดเนี่ยแนวคิดหรือวิทยาการเนี่ยกลับมายังยุโรป แล้วก็มีการพัฒนา อาวุธโดยการใช้ดินปืน ดินปืนเนี่ยเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไร เป็นองค์ประกอบในการ ทำปืน ทำเหมือนบั้งไฟอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีส่วนประกอบของดินปืนที่เป็นเหมือน ตัวจุดชนวน ให้บั้งไฟขึ้นไป ดินปืนก็เป็นองค์ประกอบอยู่ในปืนเช่นเดียวกันนะคะ ปืนสมัยก่อนอาจจะเป็นปืนยงปืนอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็เอาวิทยาการที่เขาได้รับมา ไปพัฒนาไปต่อยอด แล้วก็มีการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์จากความรู้ที่เขาได้มาจากพวกเราฝั่งตะวันออกเนี่ย นะคะ แล้วก็เอาไปพัฒนาเป็นปืนกลปืนใหญ่ แล้วเอามาอย่างเอเชีย เอามาอย่างเอเชียเพื่อที่จะ เอามาต่อสู้หรือมาทำสงครามในการล่าอาณานิคมหรือว่าล่าประเทศต่างๆแถบเอเชียเป็นเมืองขึ้นของตัวเอง นะคะ อันนี้ก็คือด้านสังคม ต่อไปค่ะข้อห้านี้ก็ด้านสังคมเช่นเดียวกันคือเกิดการแลกเปลี่ยนทัศนคติระหว่างชาวตะวันตกกับชาวตะวันออก นักเรียนจะสังเกตได้ว่า ความคิดทัศนคติของชาวยุโรป กับ เราเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะคะ คนยุโรปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้ใหญ่ฝรั่งพูดง่ายๆเนาะพวกฝรั่งเนี่ยจะมีความเป็น ผู้ใหญ่มากกว่าเราใน อายุเท่าเท่าเท่ากัน สมมุติเด็กๆอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปี นักเรียนมีความคิดอย่างนี้ แต่ฝรั่ง เด็กฝรั่งอายุเท่านักเรียนเนี่ย เขามีความคิดที่โตกว่านะคะ โตกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า มีความเป็นอิสระต่างๆนานา นะคะ เขาสามารถเลี้ยงตัวเองได้ ทำงานหาเงิน เลี้ยงตัวเองได้ หรืออะไรต่างๆนานาวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันก็มีหลายอย่างนะคะ พอเกิดสงครามครั้งนี้เกิดขึ้นเขาก็ได้แลกเปลี่ยนแนวคิดทัศนคติ สิ่งแปลกใหม่ระหว่างกัน นะคะ จะเห็นได้ว่าหลายอย่างนะคะ เราก็ได้แนวคิดมาจากฝั่ง ของโลกตะวันตกเหมือนกัน การแต่งกง การแต่งกายอย่างเงี้ย เสื้อผ้าชุดสูทอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมาจากเขาหมด เนาะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายค่ะ ข้อหกก็ด้านสังคมเช่นเดียวกัน ผู้หญิงได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็ได้ พัฒนาความเป็นผู้นำ ยังไง อันนี้ข้อนี้คือว่า เอ่อ ใน สงครามครูเสดอย่างที่บอกนะคะ คนที่ไปรบส่วนใหญ่ก็จะเป็นอัศวิน เป็นขุนนาง ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะคะ ที่ถูกเกณฑ์ไปทำการรบนะคะ ก็คือ ระบอบศักดินาสวามิภักดิ์หรือระบอบฟิวดัลเนี่ย ขุนนาง กับอัศวินเนี่ยจะต้องดูแลรับใช้ แล้วก็ช่วยกษัตริย์ในการทำศึกสงคราม เวลาที่บ้านเมืองมีศึกสงครามก็ต้องไปทำการรบช่วยกัน นะคะ คราวนี้ผู้หญิงที่เป็นภรรยาของขุนนางเอ่ยหรืออัศวินเอ่ยเนี่ย ก็จะต้องดูแลสารทุกข์สุขดิบของ ประชาชน หรือว่าพวกชาวนาพวกทาสติดที่ดินที่อยู่ใน manor ของตัวเองเนี่ยด้วยตัวของผู้หญิงเองนะคะ ต้องบริหารจัดการเอง ผู้ชายก็ไปทำการรบก็ไม่ได้มีเวลามาดูแล นะคะ ผู้หญิงก็เลยได้แบบพัฒนาความสามารถในการเป็นผู้นำมากขึ้นนะคะ มีภาวะความเป็นผู้นำ ผู้หญิงก็เลยได้รับการยอมรับมากขึ้น แบบว่ามีสิทธิเท่าเทียมกันกับผู้ชาย ผู้หญิงก็เก่งไม่แพ้กับผู้ชายประมาณนั้นนะคะ แต่ก่อนเขาก็จะเหมือนเหมือนบ้านเราที่ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์สำคัญกับผู้หญิงเท่าไหร่ คิดว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้มีความสามารถ ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เท่าเทียมผู้ชาย แต่ปัจจุบันโลกเปิดกว้างแล้วนะคะ ผู้หญิงก็ได้รับการยอมรับ เห็นไหมคะ ตามประเทศต่างๆ ก็เริ่มมีนายก มีประธานาธิบดีที่เป็นผู้หญิงก็มี นะคะ หรือคนที่ได้รับตำแหน่งใหญ่ๆ โตๆใน บ้านในเมืองหรือในองค์กรต่างๆ เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้นำก็มีเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นผลพวงมาจากสงครามครูเสดทั้งหมดทั้ง หก ข้อด้วยกันนะคะ สงครามเกิดขึ้น สองร้อย ปีมีทั้งข้อดีมีทั้งข้อเสีย นะคะ สงครามไม่ได้มีเฉพาะข้อเสียเนาะ ข้อเสียก็เยอะแต่ว่ามันก็มีข้อดีของมันด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีจริงๆก็ไม่ควร ที่จะเกิดศึกสงครามเกิดขึ้น นะคะ อ่ะ วันนี้นะคะเรื่องของเราคือเรื่องเอ่อสงครามครูเสดก็จบเท่านี้นะคะ หวังว่าสิ่งที่คุณครูสอนไปสิ่งที่คุณครูพูดไปจะทำให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ นักเรียนห้องกอไก่ก็มาเจอกันในสัปดาห์ต่อไปแบบออนไซต์ ส่วนห้องขอไข่ก็เรียนออนไลน์นะคะ วันนี้คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียน ห้องกอไก่ นะคะ ทำ หนึ่งหน้าคือหน้าสี่นะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้าสี่เรื่องสงครามครูเสดแล้วก็ทำนะคะ คนที่ อ่ะสัปดาห์หน้าที่เราจะได้มาเจอกันนะคะ ห้องกอไก่ออนไลน์ เอ้ย ออนไซต์เนี่ย ก็ให้เอามาส่งคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพนะคะ ปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะคะ แล้วมาเจอกันที่โรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ